พี่บ๊อบบุกป่ากล้วยนะพี่บ๊อบ พี่บ๊อบจับดีๆนะ พี่บ๊อบสู้ไหม นี่วันนี้จะพาพี่บ๊อบไปเที่ยวไหนเนาะ พี่บ๊อบเพิ่งเลิกเรียนลูก8 9 10หมอบเลยพี่บ๊อบ เดี๋ยวพี่บ๊อบหมอบแล้วนะคะแม่พี่บ๊อบเล่นซ่อนแอบแล้วนะหมอบดีๆนะพี่บ๊อบ จูจะโป้งพี่บ๊อบแล้วนะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวพี่บ๊อบเงียบเด้อเดี๋ยวน้องจะหาแล้ว น้องกินจ้วยก่อน ไปแล้วพี่บ๊อบหมอบนะพี่บ๊อบ ละจะไปแล้วนะ ไปต่อนะคะแม่เรียกแล้วพี่บ๊อบ ไปแล้ว <laughs> ดมก็รู้ว่าพี่อยู่ตรงนี้จ้าเอ จ้าเอ
สวัสดีครับวันนี้เราพาน้องจูมาป่ากล้วยกันนะครับนี่น้องจูเนี่ยครับ กินอย่างเดียวครับไม่สนโลกเลยครับนี่ ตัวอ้วนมากเลย
นู่นใครแม่โอ้ย พี่บ๊อบของหนู
นั่งลงก่อนเร็วนั่งลง
พี่บ๊อบเลิกเรียนแล้วเหรอพี่บ๊อบ
เร็วนั่งลง
โอ้ยหนูรอเล่นกับพี่บ๊อบอยู่หนูเลี้ยงน้องเมื่อยทั้งวันเลยพี่บ๊อบหนูไม่ได้ไปเล่นเลยโอ้ยกอดพี่บ๊อบก่อน โอ้ยแค่เห็นพี่บ๊อบแล้วค่ะแม่นู่นเก่งอะกอดก่อนให้น้องกอดหน่อยน้องคิดถึง น้องคิดถึง ละคิดถึงพี่บ๊อบจังเลยพี่บ๊อบไม่มีโปโป้เหรอพี่บ๊อบ โอ้ย ละกินจ้วยเมื่อกี้ ได้ยินเสียงพี่บ๊อบกลับจากโรงเรียนใครไม่ดู พ่อจ๋าใส่โซ่ยังไงให้ขาดเนี่ย ไม่ได้เลยนะโซ่ขาดนี่ ใช่ไหมลูกละรอพี่บ๊อบ พี่บ๊อบเรียนสนุกไหมพี่บ๊อบนุ่น เดินตามพี่บ๊อบนะคะแม่ นุ่นโซ่ก็ยังติดมาอยู่ โซ่ขาดนะคะแม่ดูสงสัยโซ่บางด้วยโอ้ย หนุนงอแง เห็นพี่บ๊อบงอแง ความน่ารักของพี่น้องต่างสายพันธุ์นะคะแม่ พี่บ๊อบเลิกเรียนมานี่แบบใจจดใจจ่อเหรอน้องมันชอบกินหญ้าว่างั้น อึ่งอ่างน้อย พี่บ๊อบ พี่บ๊อบเลิกเรียนแล้วพี่บ๊อบต้องมาหาจูนะ
กินขนมจานเดียวบดีต้องกินหยาน้ำ
นู่น โอ้ย เห็นพี่บ๊อบนี่ทำตัวเหมือนเด็ก2 เดือนเลยค่ะแม่ พี่ชายของเขา นู่น
มันบ่ไม่หยาแล้วยามันเบิด้
โอ ยพี่บ๊อบบอกว่ายาหมดแล้ว หมดแล้วเหรอพี่บ๊อบ อ่ะหอมก่อนหอมพี่บ๊อบก่อนเร็วอะไรติดก้นนั่น ฮะจ้วยนั่นจ้วยกินให้หมดเลยจ้วย นน
โอ้ฮักเราบ่กินได้จังไหนนี่
โอ้ย
ฮักเราบ่กินได้นี่จู
พี่จูหักแล้วก็ไม่กินวะพี่บ๊อบ อ่ะพี่บ๊อบลองแอบสิพี่บ๊อบ
อันนี้จะตัดไปให้แม่วาด้วย
เล่นซ่อนแอบ พี่บ๊อบแอบก่อน พี่บ๊อบอยู่ไหน พี่บ๊อบ
สวยจังเร็ว
พี่บ๊อบของหนู เดี๋ยวแม่เทให้พี่บ๊อบเดี๋ยวพี่บ๊อบไปแอบนะ อ้าวอ่ะน้องจูนับเร็วพี่บ๊อบไปหมอบ 1 2 3 4 5 6พี่บ๊อบหมอบดีๆนะพี่บ๊อบพี่บ๊อบหมอบดีๆเด้อ พี่บ๊อบหมอบแล้วนะคะแม่6 7 8 9 10หมอบเลยพี่บ๊อบ เดี๋ยวพี่บ๊อบหมอบแล้วนะคะแม่ พี่บ๊อบเล่นซ่อนแอบแล้วนะหมอบดีๆนะพี่บ๊อบ จูจะโป้งพี่บ๊อบแล้วนะ <laughs> โอ้โห หมอบใกล้ขนาดนี้ทำไมจะไม่เห็นน้องจูพี่บ๊อบเนี่ยพี่บ๊อบตลกแล้วเนี่ย หมอบไหมแล้วพี่บ๊อบ เอาหมอบตรงไหนดีนู่นตรงนู้นเลยพี่บ๊อบเรา พี่บ๊อบไปหมอบก่อนเดี๋ยวให้พี่บ๊อบหมอบก่อน มุดดีๆพี่บ๊อบ พี่บ๊อบหมอบแล้ว
โอ้ยโอ้
ไหน ไหนพี่บ๊อบลูก เห็นพี่บ๊อบไหม พี่บ๊อบหมอบเลยไม่ต้องเรียกละหรอกเดี๋ยวละก็โป้งพี่บ๊อบอีก
โอ้ เอ้ย โอ้ยนี่โอ้
ดูนะคะ หาพี่ หมอบเลยพี่บ๊อบ ไปแล้ว <laughs> ขอเติมพลังก่อนพี่บ๊อบ ละขอเติมพลังก่อนนะพี่บ๊อบ เราต้องรีบเล่นเดี๋ยวป้าจ๋ามาละทำโซ่ขาดด้วยวันนี้นี่ โซ่ขาดมาตามหาพี่บ๊อบพาพี่บ๊อบไปเล่นเนี่ย เดี๋ยวพี่บ๊อบเงียบเด้อเดี๋ยวน้องจะหาแล้ว น้องกินจ้วยก่อน ไปแล้วพี่บ๊อบหมอบนะพี่บ๊อบ ละจะไปแล้วนะ พี่บ๊อบ พี่บ๊อบแอบอะไรของพี่บ๊อบเนี่ย เห็นได้ยังไงพี่บ๊อบบอกโอ้โหใกล้ขนาดนี้ใครจะไม่เห็น ใกล้ขนาดนี้ใครจะไม่เห็นเนี่ย
ก็หาเจอเร็วแห้งสงสัยจูตัวใหญ่จูก็เลยเห็นเร็วเลย
ดูตัวใหญ่วะลูก อ่ะกอดกันก่อน พี่บ๊อบเพิ่งเลิกเรียนลูก นู่น พี่บ๊อบของเขาคนเดียวนะคะแม่ พี่บ๊อบของหละคนเดียว นู่น
เห็นไหมว่า
ตรงนู้นพี่บ๊อบ เอาต้นกล้วยนี่แหละหมอบพี่บ๊อบตรงนู้นเลย ละจะไปแล้วนะ บ๊อบไม่ได้อยู่ในห้องน้ำลูกพี่บ๊อบหมอบแล้ว อ้าวแม่ดู พี่บ๊อบอยู่ตรงนี้หรือเปล่า พี่บ๊อบอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่านะ กินน้ำ พี่บ๊อบไม่ได้อยู่ในห้องน้ำลูก พี่บ๊อบไม่ได้อยู่ในห้องน้ำ พี่บ๊อบร้องกากาอย่างนี้หมอบเร็วพี่บ๊อบ ไปต่อนะคะแม่เรียกเร็วพี่บ๊อบ ไปแล้ว ไหนเห็นพี่บ๊อบไหม พี่บ๊อบ พี่บ๊อบโดนหนูโป้งหลายรอบแล้วนะหมอบดีๆนะรอบนี้ ดมก็รู้ว่าพี่อยู่ตรงนี้จ้าเอ
เจ้าไหม
จ้าเอ
นั่นจูแอบบ้าง
พี่บ๊อบแพ้หนู3 รอบแล้วนะพี่บ๊อบ อ่ะน้องจูแอบบ้างเร็ว
ไปเป็นผมก็ว่าไป
เป็นโกโกวาพี่บ๊อบบอก โอ้ย โอ้ย
วันนี้เราจะ มาให้น้องจู กินนะครับวันนี้ผมขึ้นหลังนะครับ
โอ้ยวันนี้จะพาพี่บ๊อบไปไหนน้องจู นี่ เดี๋ยวจูจะพาพี่บ๊อบบุกป่ากล้วยนะพี่บ๊อบ พี่บ๊อบจับดีๆนะ พี่บ๊อบสู้ไหม นี่วันนี้จะพาพี่บ๊อบไปเที่ยวไหนเนาะ ได้ยินเสียงพ่อจ๋านุ่น ได้ยินเสียงพ่อจ๋า พ่อจ๋าเรียกแล้ว อุ้ยอุ้ยพ่อจ๋าฟักทองไม่กินเลย ฟักทองไม่กินเลยได้ยินเสียงพ่อจ๋าพ่อจ๋า พ่อจ๋าอยู่ไหน ออกมานะเรียกเร็ว เรียกจูเร็วพ่อจ๋า อุ้ยอุ้ยทิ้งพี่บ๊อบเลยพ่อจ๋ามา เรียกเร็ว อุ้ย เสียงพ่ออยู่ไหนนะ โอ้ยดูใครแม่ ได้กิน
โลขาดประจำ
พ่อจ๋าอยู่ตรงนี้เอง หนูมารอรับพ่อจ๋าไง
มารอรับอีกแล้ว
โซ่ขาดเลยพ่อจ๋า
โอ้ยพวกนั้นเลย นั่นนี่สิซื้อไม่แล้ว
เห็นพ่อจ๋าทิ้งพี่บ๊อบเลย
ฮะ
ฟักทองก็ไม่กิน ฟักทองก็ไม่กินนะพ่อจ๋า นู่นนู่น
พอซื้อกว่าบาทซื้อขนมมาเยอะแยะเลย
ที่เล่นกันมาตั้งแต่เมื่อกี้ไม่มีความสำคัญอะไรเลย โอ้ยลำเอียงนะเราเนี่ย ละมาเล่นกับพี่บ๊อบ
ถามเรื่องกับพี่บอบบอก
พ่อจ๋าใส่โซ่ละไม่ดีไง
โอ้ย
นู่นละแค่สะกิดนิดเดียวโซ่มันก็ขาด
โอ้ยผมตัวหมีเนี่ย
นู่นโอ้ย
ตัวหมีไงอ่ะ ตัวหมีไงนะ
หนูละกลับบ้านแล้วนะพ่อ
โอ้ลาสิครับอีกแล้ว
ละจะกลับแล้ว
บ่ต้องเลย
กลับบ้านใครแม่กลับบ้าน ชมความน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับวันนี้แม่ขวัญก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบายจูบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย